Spotlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight.
อืม
กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันในรายการ First Channel กับผมเฟิร์สนะในเกม Minecraft กับโปรเจกต์ Minecraft SCP Hunt นะครับ ใน อี พี สุดท้ายของซีรีส์แล้วนั่นเอง
เปลี่ยนไปเยอะด้วยนะประเด็น
ใช่ เปลี่ยนไปเยอะ โอ้ย ใน ไอ้นี่ใน อี พี สุดท้ายนะครับ ก็เปลี่ยนไปเยอะแล้ว ก็ไปเล่นหลังไมค์กันมาเยอะเตรียมของอ่ะนะครับ ก็วันนี้คือจะปิดซีรีส์ด้วยการที่ว่าจะ
อ่า
craft โทเค็น เอส ซี พี ให้ครบทั้งหมดนะครับ แล้วก็พอครบก็คือปิดเลยนั่นเอง โดยที่ เอส ซี พี ทั้งหมดมีอยู่ เจ็ดสิบแปดตัวนะครับ
ถ้า ถ้าจะให้หาศูนย์วิจัยคือมันยาก
ใช่มันยาก แล้วบางทีมันมันไม่เกิดครบทุกตัวหรอก
ตอนนี้ ครบแล้วแต่ต้องวิ่งวิ่งเก็บของไง
ใช่ อ่า ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะ
ได้
เราต้องวิ่งไปดูก่อนว่า
ก็ต้องเข้าใจกันในเรื่องนี้ด้วยเนาะโอเค
เราต้องวิ่งไปดูก่อนว่า อ่า ไอตรงศูนย์วิจัยของเราเนี่ยมีโทเค็นอันไหนบ้างแล้วนะครับ
โอ้ย
อ่า โทเค็นนะครับที่มีอยู่ทั้งหมดตอนนี้คือมีอยู่หนึ่ง สอง สามสี่
ครับ
ห้า ห้าอันนะครับ โดยที่ขาดอีก เจ็ดสิบสาม อัน
เอา
โดยที่ผมจะไล่เป็นแถวตั้งแต่ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์สอง ถึง เอส ซี พี ศูนย์เก้าแปด นะครับ จะไล่เป็นแถวไปเรื่อยๆนะครับผม โดยที่ อ่า
เนี่ย
เดี๋ยวจะ
ก็ตามนี้เลยเรียงกันมาเรียงกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ก็จะมี ใช่ใช่ ก็จะมีโทเค็นอยู่สองอัน ก็จะมีโทเค็นอยู่อันนึงนะครับ ที่จะ craft มาไว้สองอันก็คือโทเค็นของ เอส ซี พี หกแปดสอง นะครับ อันนึงจะเอามาไว้ใส่ไว้ในกล่อง แล้วก็อีกอันนึงจะเอามาไว้แปะตรงหน้ากล่องนะครับ อ่า ไล่จาก ศูนย์ศูนย์สองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้อง
ๆอืม ตั้งแต่หกแปดสองนี่คือตัวไหนวะ
เอ้า อ่า อันดับแรกก็ อันดับแรกจะเป็น ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ ก็ใช้ ว้า
ภารกิจขนของ <laughs>
อ่า ใช้ลูกธนูสองอัน ลูกธนูธรรมดา ไม่ใช่ของนี้ ของนี้ ลูกธนูธรรมดาสองอัน
ขอขอจากน้องก็ได้นะ
ดาบเหล็กอันหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ อ่า เนื้อหมูวัว แล้วก็กระต่าย หมู วัว เอาหมูไปหยิบมาไม่โดน หมู วัว โอ้นึกว่าไม่มีเนื้อกระต่ายละ
วัวแล้วกระต่าย
ที่แท้มี แล้วก็ไปเอา Nether Wart Block มาทั้งหมดสามอัน ก็จาก part แรกๆนะครับ ไอช่วงแรกๆเนาะ ตอนแรกฟาร์มก็จะใหญ่หน่อย แต่นี่ผมทำให้มันเล็กลง แล้วก็อันนี้จะเป็นห้อง อ่า
เอเธอร์วาด
ห้องไป Nether นะครับกับห้อง Enchant
เล็กๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เป็นชาร์ตฮะ
อืม
ต้องตีบวกก็แหละตีบวกคัมภีร์
แล้วก็ Nether Wart Block ซึ่ง Nether Wart Block ใช้ทั้งหมด สอง สี่ อ่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบ สิบสอง สิบสอง บวกหก สิบแปด สิบแปด บวกสาม
ขายชุดไหม
ยี่สิบเอ็ดบล็อก <laughs> ยี่สิบเอ็ดบล็อกจริงวะเนี่ย อ่า Nether Wart ใช้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดบล็อก
ตายฮะ บล็อกละเท่าไหร่
บล็อกละเก้าอัน
บล็อกละ
ใช้ยี่สิบเอ็ด
ไหวอยู่มั้ง ไหวแหละ
ต้องไหวแหละจังหวะเนี้ย
ถ้าถามว่าคุณ น้องไม่ได้มาปิดซีรีส์ด้วยนะครับเพราะว่าน้อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลง Windows ใช่ปะลงน้องลง Windows ใหม่
ใช่ใช่น้องลง Windows ใหม่
<laughs> เลยไม่ได้มาปิดกับเขา
ก็ ใช่ น้อง อาร์ โอ อี ไม่ได้มาปิดเพราะว่าลง
อ่า
Windows ใหม่นะครับ เอส ซี พี โอเค ได้โทเค็นของ ศูนย์ศูนย์สอง มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวขอเก็บไว้ใน
ครับ
เอ้า กระเป๋า เดี๋ยวเก็บไปก่อน ศูนย์ศูนย์สอง ต่อไปจะเป็น โอ้ย กระตุก
คลิปสุดท้ายอาจจะเป็น
นะ ถัดไป ศูนย์ศูนย์ห้า
ผม วี เอส เอส ซี พี
โอ้โห
เสกมาไฟอ่ะ
ศูนย์ศูนย์ห้า
เสก
ศูนย์ศูนย์ห้า ใช้เยอะนะเนี่ย ศูนย์ศูนย์ห้า
อะไรบ้าง เอาเลยนะ
ศูนย์ศูนย์ห้า ขาดอะไรขาด
เดี๋ยวลองพิมพ์ดูโทเค็นก่อน
บล็อกไม้ ไม้ไหนวะเนี่ย
อ่า
spruce ขาด spruce ไม่มี spruce ปะเนี่ย
ไม้สน
ไอ้
A few moments later.
โอเค แล้วก็ถัดมาก็ใช้ของที่มีอยู่ คีย์การ์ด เอาเวลสองเวลหนึ่งเวลสาม สอง สองมาแล้ว หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็สาม โอเค เป็นทำบล็อกกระดูกมาปั๊บ แล้วก็ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์ห้า ได้แล้ว อ่า ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ห้า ต่อไป ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์หก นี่ยากหน่อย อ่า ศูนย์ศูนย์หก ใช้ ไอ้นี่ดินอันหนึ่ง โอ้ พอดีเฮ้ย นึกว่าไม่มีแล้ว
ศูนย์หกอ๋อไอ้บล็อกหญ้า
ใช่ บล็อกหญ้า โอเค แล้วก็ถังน้ำสามอัน น้ำ ถังใส่น้ำอีกสามอัน ปั๊บปั๊บปั๊บ อ่า ถังใส่น้ำ ถังน้ำ ถังน้ำ หนึ่ง สอง สาม ถังน้ำสามอัน Totem of Undying อันหนึ่ง อันนี้ผมก็ไปล่ากันมาหลังไมค์นะครับ Totem of Undying อ่า แล้วก็ถัดไปก็ไปตักน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนื่องจากมีม็อบ ไอ้ยม็อบทุย
ไป อาจจะเจอด้วยนะ
ใช่ กว่าจะเจอ ก็เนื่องจากมีม็อด Optifine นะครับ ก็เลยทำให้ผมหันหน้าจอยากขึ้น อาจจะมีหันแบบฟุบไปไกลผิดปกติ
มอดหลายมอดนะ
นะครับ ค่อยๆหัน ค่อยๆ โอ๊ย อ่า โต๊ะครับ โต๊ะครับ โต๊ะครับ
เอา
โต๊ะครับ โต๊ะครับ
จบ
อ่า ปั๊บ เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์หก โอเค ต่อไป เอส ซี พี ศูนย์ศูนย์แปด อื้อหือ ไอ้นี่หนักกว่าเพื่อนแล้ว
ศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
แล้วก็อันนี้
เหลืออะไรอีกอะ
แล้วก็ใส่ไป ศูนย์ศูนย์หก ศูนย์ศูนย์แปด ต่อไป ศูนย์ศูนย์เก้า สีแดงสามอัน กระจก โอ้ โอเค ศูนย์ศูนย์เก้า ได้แล้วนะครับ ถัดไปก็ โอ้ ตายแล้ว ปั๊บ โอเค ศูนย์หนึ่งเก้า ได้แล้ว ต่อไป อ่า ศูนย์สองสาม ใช้บล็อกควอตสองอัน ผ่านอีกแล้ว อ่า ปั๊บ โอเค แล้วก็เรียงกัน ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์สอง อ่ะ เสร็จปุ๊บ เอ้า แล้วเอาบล็อกควอตมาใหม่เนี่ย ก็เนี่ยบล็อกควอต เอ้า ก็ เอ้า มีอยู่ในตัวเนี่ย เอ้า ครับมาเปลืองของอีกแล้ว อ่า หางหนู ปุเต้โต โอเค ศูนย์สี่เก้า ได้แล้ว ต่อไป ฮะ จริงจังวะเนี่ย
A few moments later.
ครับ เป็นในนี่มา โอเค เว้นไว้ก่อน เอา เอา เอา
มีสักต้นเหรอวะมะ
อืม เออ ตอนเนี้ย ความรู้สึกพี่คืออยากได้ไมค์ใหม่
เฮ้ยเสียงจอนอีกละ
สู้ๆน้องชาย
ไม่ต่างกันเลย
เออ ไมค์คือไมค์ที่ปัญหาคือเสียงมัน มันไวต่อเสียงมากไป
แอปเปิลจ๋าอยู่ไหน
แล้วก็ต้องไปเอาหัวใจ
แอปเปิลจ๋าอยู่
บล็อกเหล็ก
ไหน
สามอัน แล้วก็เหล็กจำนวนหนึ่ง แล้วก็วิ่งไปหยิบหัวใจ การตามหาแอปเปิลนั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบาก
พี่ขอนอกลู่นอกทางนิดนึงนะใส่กระจร
ฮะ ได้ได้ทำสบาย แต่ทำ เอส ซี พี อื่นรอ นี่ใจมีเยอะไม่ห่วง
เดี๋ยวละ
หัวใจ โอเค เอส ซี พี ศูนย์เจ็ดเก้า คอมพิวเตอร์มีชีวิต อ่า อันนี้เริ่มแรกคือตัวนี้ อันนี้ปิดท้าย อันนี้ตามด้วยนี่
เฮ้ย ทำไมตอน
เออ ต้องใช้อันนี้ โอ้ อันนี้ก็หนักเหมือนกันพอๆกันเลยแต่ละตัว โอ้ ใส่เพิ่มเหมือนแป๊บปั๊บ ก็ใส่ตัวนี้ไปเพิ่ม ใส่อันนี้ไป เว้นไอ้นั่นไว้
ใช่เหรอ มามายืมหน่อยไก่กระต่าย
กี่ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ย กระ
กระต่ายกระต่ายอยู่นี่
กระต่ายอยู่เออกระต่ายอยู่นี่ ปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่านับ
ไม่ไม่ไม่เอามาเช็คเฉยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าเก้าบวกเก้าบวกเก้ายี่สิบเจ็ดแล้วนี่หว่ายี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก้า สามสองสามสามสี่สามห้าสามสิบหก
เก้า อ่าสำหรับใครที่อยากเล่น mod แนวนี้นะครับก็ไปหาได้มีทั้งแบบ
ใช่ประมาณแล้ว
modpack แล้วก็ไปโหลด mod มาจัดกันเองแบบผมก็ได้นะครับ ก็ ไอตัวโทเค็นก็ทำได้เท่านี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเยอะไป บางอย่างของมันก็คงใช้เวลานานไปนะครับ จะมาวิ่งคราฟครบทุกอันก็คงไม่ได้ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะแบบเออเก็บให้ครบอ่ะก็ลองดูนะครับ เพราะว่า เรียกไงดีมันเหมือนเป็น achievement ท้าทายตัวเราเองนะครับ ก็เป็นว่าสำหรับวันนี้ผมและน้องเลียว
ทำไม
รวมถึงสมาชิกใหม่น้องชิโร่และน้อง อาโออิที่ไม่อยู่กันวันนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ